จะโยกอยู่ในฟอร์ขวาซ้ายขวาจะโยกอยู่ในฟอร์ซ้ายขวาซ้ายจะอยากจะสุดยอหันหลัง
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเสี่ยหมีบาคาร่าเช่นเดิมเช่นเคย วันนี้อยากฟังเสียงกระดิ่งไพเราะไพเราะได้ปะ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกคน วันนี้ผมมางบ 5 ใบเทาเยอะจัด เท่าหนึ่งไป วันนี้ต้องเท่าหนึ่งเท่านั้นน่ะ ต่ำกว่าหมื่นไม่ถอน อุ้ย
พี่ตอนนี้ user บอกว่าเริ่มกดไม่ลงแล้วนะคะเพราะว่าไพ่นิ่งเกิน
อุ้ย
พี่ใครกดไม่ลงเนี่ยต้องเสียใจด้วยจริงๆค่ะเพราะว่าหนูเป็นคนที่
เสียตามที่ผมเล่นมานะทุกคน
เปิดไพ่สวยแล้วก็ไพ่นิ่งที่สุดในโลกเริ่มกดวางเดิมพันละ
เสมอ ผมชอบเล่นตัดนะ
เยี่ยมขอบคุณสำหรับหมีนะคะอ่ะเสมอมาเรา
ทุกคนว่าไง
พี่หมึกที่67 ขอบคุณมากเลยค่ะโอ้โหหนูห้องฉ่ำ
ผม เล่นมาแบบนี้ทุกคลิปอะ เสมอผมมองว่าตัดนะ
พี่มุกระวังกดไม่ได้นะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เขาเริ่มจะจำหน้าหรืออะไรเพราะหนูเป็นคนที่
จัดมาทุกคนเพลเยอร์น้ำเงินตัด
แจกไพ่ถั่วตัดไพ่ถั่ว
สวย
ต้องรีบกดอ่ะถ้าคิดอะไรต้องรีบกดอ่ะ
ๆ มาตัดให้สวย
นี่คือการวางเดิมพันค่ะโอ้โหไพ่สวยๆแบบนี้กดไม่ลงหมดอ่ะ
ป๊อกเก้าเท่านั้น โอ้โห สวย
อ่ะ
สามเข้า สวย สว
ใครตัดคมยกมือขึ้น
ย ดอกแรกๆเจอตัด
เสมอมาใครตัดคมขอให้ยกมือขึ้นน้ำเงิน
คมๆเจอตัดคมๆ
ถือว่าไพ่สวยอยู่นะ ไม่เขาเรียกว่าไม่สั้นแล้วก็ไม่ยาวเกิน มันก็ดูแบบดูโอเคอ่ะขอบคุณสำหรับหมีแล้วก็รองเท้าจากพี่โบนะคะรบกวนการวางเดิมพันที่รีบกดนะคะหนูบอกเลยถ้ากดไม่ลงไม่ใช่ความจริงอยู่แล้วนะเนี่ย
โอ้โห จะขึ้นคู่ปะเนี่ย
ขอบคุณสำหรับไอติมที่กดไม่ลงไม่ว่านะคะ บอกว่าเบลล่าเบลล่าได้นั่งอีกแค่19 นาทีกับหนู
ผมไม่ใจว่ะตานี้
19 นาทีหนูบอกเลยว่าเตรียมทุนไม่ใช่เรื่องยากนะคะเตรียมทุน
ผมลองรอดูก่อนนะเขานี้มันน่าจะขึ้นแหละ
19 นาทีเตรียมทุนไม่ใช่เรื่องยากค่ะลูกจอนะคะหนูกำไรด้วย
เพลเยอร์ ขึ้นแหละ น้ำเงินขึ้น เห็นไหม โอ้โหผีเข้า
สุด
ว้าย
แล้วก็
โอ้โห โอ้โห
เห็นไหม พี่ใครไม่กดน้ำเงินมาดึงหัวหนู ถ้าพี่โดดแดงคือพี่แตกตลาดแล้วนะ เป็นล้านเลยนะพี่น้ำเงินน่ะ เฮ้ยเป็นล้านเลยนะใคร
เป็นล้านเลยเหรอ
อ่ะหรือกันจริงเริ่มต้นงานนะน้ำเงินเป็นล้านนะพี่ใครกดไม่ลงคือมาดึงหัวหนูอะ
โอ้มั่นใจจัดเลยว่ะตานี้ทุกคน
มาดึงหัวหนูมาถ้ากด มินี่
เชื่อใจไหม
มินี่แกไปแดงคนเดียวนะเพื่อนเฮ้ยเธอ
เชื่อใจไหม ตานี้
ยังไง พี่มันสมควรได้ทุนคืนแล้วมันสมควรได้กำไรนะพี่
ผมกะเอากำไรเล่นเลยนะ
โดดแดงคือหนูเนี่ยเมื่อวานหนูขาดทุนมาก
มาบ้าหน่อยนะวันนี้
เพราะหนูรู้ว่าวันนี้วันพระเนี่ย
ขออนุญาตบ้านะกับทุนนี้นะมันต้องบ้าอยู่แล้วทุนนี้ทุนเยอะด้วย
นี่คือการวางเดิมพันค่ะช่วงนี้ค่ะง่ายๆเปิดแบบนี้ตัดแดงเฉยใน5
นั่นแหละ สี่เข้า นั่นแหละ ป๊อกเก้าเป็นไง
ใน 5นะคะตัดแดงค่ะ
ให้แม่นๆ
ยินดีด้วยนะคะตัดแดง
สองไม้ติดคม
เห็นไหมแต่ไม้นี้ก็ยากนะยังไงดี มันชอบหลุด
ๆสองไม้ติดคมๆ
เริ่มต้นงานวางเดิมพันค่ะ เอาพี่72ยังไงพี่7259เอาให้ดีเอาให้ดีพี่72
ทุกคนว่าไง
ไพ่ขนาดนี้เนี่ยยังไง เดี๋ยวเวลา มัน ใจไม้ไหน ไม้นี้แหละ พี่สิงห์ข้าวขอบคุณสำหรับกุหลาบนะคะ
ไม่มั่นใจเราหยอดนะทุกคน
พี่เชื่อใจไหมว่าไพ่มันนิ่ง เบลเหนื่อยไหมคือทำเร็วมาก
โอ้ไม่ทันไพ่คู่จ้า
เหนื่อยค่ะเพราะรีบเปิดนี่คือการวางเดิมพันค่ะนิ่งเลย
ไม่ทันไพ่คู่จ้า
บวกแล้วหนีเลย
อือหือเอา
ใครไม่แดงมาดึงหัวเลยนะพี่72อัดเลยป่ะ
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
อัดเลยป่ะพี่ใครไปน้ำเงินคือแปลกประหลาดนะคะใครไปน้ำเงินนี่ไปเล่นห้องอื่นเลยป่ะ ใครไปน้ำเงินไปเล่นห้องอื่นเลยป่ะพี่เอออัดเลยป่ะอัดเลยป่ะเออ
สองแถวตัดไหมนี่
พี่ไม่แพ้เล่นห้องอื่นเลยพี่น้ำเงินกันเดิมพันค่ะ นี่ ไม่เอาไม่ลงคุยพี่มู
สองแถวตัดไหมจ้า
พี่รีบกดดีแบบมันต้องกดภายใน2-3 วิได้ไหม โอ้โหไม่งั้นได้ลบจากพี่มุดนะเนี่ย
มาทุกคนห้องนี้มันสองแถวตัดอะมันยังไม่เปลี่ยนเขานะมันมีแค่แดงขึ้นไปสี่แถวแล้วก็น้ำเงินขึ้นไปสามแถว
ตายละ ตายละตายละโอ้โหวาสนาเราจะไปไหนหมดเนี่ยไพ่ไม่ จริงน้องเสียใจหนูร้องไห้ได้ปะ
มันไม่ได้ไหลอะมันไม่ได้มังกรอะ
โอ้พี่เราดีมาพี่เบลทำอยู่พี่เราดี
ก็พอเล่นได้อยู่ ก็พอสี่เข้าไหม
ปึ๊บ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  แล้วก็ตัดแต้มค่ะ
ตัดแดง
player 5แต้มรอบนี้แดงนะคะ
แดงขึ้นนะทุกคน โอ้เมื่อกี้ผมกดไป 1,000 เลยเหรอ
ทีนี้ด้วยค่ะไม้นี้ปรับเพชรอยู่พอสมควร
มา
เอาไงสลบเขาเริ่มต้นการวางเดิมพันค่ะ
ทุกคนผมมั่นใจนะ
ไม้นี้เลย ที่72บอกตุ้มพี่น้องแดงมา 72ไม่ต้องร้องไห้
ผมมั่นใจนะ ผมมั่นใจนะตานี้
อะไรนะเซ็กบอกไม้จะถอน โอ้โหพี่เซ็กไม้นี้แดงก็ถอนป่ะแดงเสมอละกันนะคะ
ตัดนะ โอ้ ไม่มีทางอะ
สู้ๆค่ะพี่มันก็ไม่ได้แย่พี่ดูดีๆไม่ได้แย่นะคะ
ไม่เชื่อผมไม่เชื่อเจ้านะ ผมไม่เชื่อเจ้านะ
ไม่ได้แย่นะคะแดงเสมอปะ สิ้นสุดการวางเดิมพันค่ะพี่อย่าเล่นไม้เสี่ยงดิ
โอ้แดงเสมออ๋อเจ้าเขาบอกแดงเสมอ อุ้ยห้าเข้าไหมนี่อู้สวยสวยทุกคน
มันไม่มีพี่
ไม้หนักๆตัดคมคม
แล้วก็หนึ่งแต้มเป็นแปดแต้มเอาน้ำเงินแปด
หวานเจี๊ยบ
ไป ขอให้กดไม่ลงขอให้กดไม่ลงก็จะการวางเดิมพันค่ะไม้นี้แหละถอนแน่นอนค่ะเงียบปากปะ
โอ้ยทุกคนกำไรเท่าเอ้ยไม่เท่าดิ กำไร3,400
พี่ ไม้นี้อย่าร้องไห้นะ
ผมขอหยอดไปก่อนแล้วกัน
สวดมนต์ก่อน บุญที่เบลล่า ได้ทำมาเมื่อวานนะคะที่
หยอดไปก่อนแล้วกัน
user ร่วมกันส่งของขวัญแล้วเราร่วมบุญกัน
มา 4-4 เข้าดิ
ขอให้ไพ่นิ่งขอให้ user หนูสายเปย์ที่
แดง 2-2 เข้า
กุหลาบมานะคะ
น้ำเงิน4-4 เข้ากำไรเห็นไปจัดมา
มาได้ถอนค่ะที่สุดการวางเดิม
อย่าให้เสีย
ถอนตึ๊บ
นั่นแหละ
ถอนตึ๊บ
นั่นแหละ
ถอน
คู่
ถอนไหมอ่ะ
อุ้ย ไม่เป็นไรทุกคนบวกยับอยู่นะนี่
77 รอบนี้เสมอนะคะพี่จ๋า
นั่นไงบวก 1,300นะเราได้ไพ่คู่กับเสมอนะ
ใครกดไม่ติดน้องเบลเม่ คือไพ่มันนิ่งไงนึกออกปะต้องรีบกดไง
หวานเจี๊ยบ
72ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะเริ่มต้นการวางเดิมพันไม่เป็นไร
อ้าวจะเข้าเป้าเรา
ไปพี่
เร็วเกิน
อดทนอีกนิดเดี๋ยวไหว้ใหม่
โอ้เสมอ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่โต๊ะบาคาร่า
เหมือนเดิมทุกคนไม่มั่นใจ
ที่กำลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง user ที่เปย์ของขวัญให้เขาได้ถอนกับหนูสาธุ
จัดไป
มาที่วาจาศักดิ์สิทธิ์สิ้นสุดการวางเดิมพันค่ะได้ถอนนะคะขอถอนนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ห้าอุ้ยสวยสิ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ห้าเข้าสี่6 มา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
อย่าสวย
ใครอัดเงินบอกมามันตามกราฟแล้วพี่
ห้องนี้มันหวานเจี๊ยบจริงๆนะคุณดู
ใครอัดบอกมา
มันคู่อ่ะโอ้โหน้ำเงินมีสิทธิ์ขึ้นคู่ไหมนี่
ตามกราฟละ ตาม การ์ดละใครอัดบอกมา
น้ำเงินมีสิทธิ์ขึ้น3 แถวนะ
พี่มูดได้แล้วเหรอเริ่มต้นการมันค่ะคุณมูดเธอได้แล้วเหรอครับพี่เซ็ก คุณมูดบอกต้องรีบกดเดี๋ยวเด็กประเด็นลงได้แล้ว
อุ้ยน้ำเงินมีสิทธิ์ขึ้น3แถวนะทุกคนตอนนี้เรา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ถึงหมื่นแล้วนะ
ไม้นี้ระวังนะคะ
อุ้ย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 
ขอให้ไพ่นิ่งขอให้สุลต่านที่เปย์ของหนูเข้ามาโดยเฉพาะคนที่เปย์ชิ้นใหญ่ๆ
มา
ชิ้นโตๆให้ไพ่นิ่งให้ถอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หนูเป็นแนะนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์
น้ำเงินนะ 5
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
โอ้โห
พี่ อีกนิดนึงพี่ถอนแน่นอน
แดงตัดจริงครับ
ป๊อกแปดแดงวันที่ถอนแน่นอนเชื่อหนูวันนี้ถอนแน่นอน
แดงตัดจริงครับ
เอ้ยเชื่อหนูวันนี้ถอนแน่นอนเริ่มต้นการวางเดิมพันค่ะอีกนิดนึง
แล้วแดงก็ขึ้นนะ
ลงแดงไม่ได้เบล
เอาไงดีวะ
ขอบคุณสำหรับเกิดนะคะพี่ขอบคุณสำหรับไอศครีม
ผมก็ไม่อยากพลาดโอกาสไง
ตอนนี้จะเอารถตะมาสิบวิท้ายค่ะ
ไม่อยากพลาดโอกาสไง
ซื้อพลังม่วงมันก็จะรวย
จัดไปอย่าตัดเลย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขึ้นคู่ดีกว่าไพ่มันดูง่ายกว่า
ให้ไพ่นิ่ง ขอให้มิเตอร์หนูถอนวันนี้สุลต่านอยู่กับหนูเยอะขอเถอะสิ้นสุดการวางเดิมพันค่ะลงให้เถอะอึบเสิร์ฟอึบเสิร์ฟ
จัดไป อือหื
พี่จ๋า
อ
พี
อือหื
่
อทุกคน
รถซุปเปอร์คาร์ของหนู
ทุกคน
เอาไป ไม่กลัวออกเงินไม่ต้องกลัว
โอ้โหคู่มาแบบ
สิ
ห้องนี้เล่นง่ายนะ
เฮ้ย
ถ้าเห็นเขาแบบนี้แต่ก็มันจะมีช่วงที่แบบ
เบลล่า พี่เซฟพี่เบลบอกมันดีว่ะน้อง
ไหลอยู่นะคอยดู เพราะว่ามันคู่มาแบบแถวยาวมากอะ
เอาทำไมไม่มีรถตกถึงท้องรถต้องการมา1,000 ค่ะร
แต่ถ้าไม้ไหนไหลก็ระวังอะผมบอกเลยห
ถหนูรถเอารถ้
องแบบนี้
ไม่เป็นไรไปต่อเรื่อยๆนะคะ
จัดไป
ไม้นี้ระวังแดงจะแหลมนะคะระวัง พี่ขอบคุณนะคะ
ผมก็กลัว แดงจะแหลมนะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอเสมอแล้วก็
ส่งม่วงๆให้น้องด้วยนะมา
คู่ไป เสมอแล้วก็คู่ไป
ต้องถอนนะคะที่ตะวันพันค่ะอยู่กับเบลล่า
จัดมาผมว่าไม่ไหลหรอกมันไหลไปแล้ว
พี่ใจบอกที สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
นั่นไง นั่นไงมันไหลไปแล้ว
แล้วก็จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
นั่นไง
ป๊อกโลแบ่งแต้มมีเยอะเก็บแต้มหนูบอกไม้นี้ระวังนะคะแน่นอน
หวานเจี๊ยบห้องนี้หวานเจี๊ยบทุกคน
ปาดค่ะพี่ ทำไมพี่เซ็กต้องเล่นไม้อันตรายนะคะที่หนูก็ทักไปแล้วว่าระวังระวังเริ่มต้นกันไวนะคะค่ะอ๋อพี่มูดบอกพี่ได้พี่อย่างเดียวขอบคุณพี่มูดนะคะพี่เซ็กใจเย็นๆไม้นี้แหละมันไม่ควรหลุดแล้วนะ
ขึ้นคู่มาสิ
พี่มูดขอบคุณมากเลยนะคะ
ขึ้นคู่มา
โชว์จนเสียงแหบเสียงแห้ง ไม้นี้เนี่ย
ผมชอบให้มันออกคู่กับเสมอในตาเดียวกันนะ
ถอน มันไปทางอื่นไม่ได้ละ มันต้องถอนละ
เพราะเราเล่น 500 กับเสมอ100เสมอน่าจะได้เยอะกว่า
ต้องได้ละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยลูกด้วย
ไม่ก็เท่ากันนะ5 เท่าหรือเปล่าอุ้ย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
โอ้
ใครอัดเงิน
ยหวานเจี๊ยบ บวกน้อยแต่เรากันเสมอกับไพ่คู่ไว้ไงเล่นเอามันเนี่ยโอ้โหถ้าห้องนี้ผมบ้าๆหน่อยนะ แล้วตามเขานะรวยไปนานแล้ว
พี่หนูมือสั่น พี่หนูมือสั่น พี่หนูมือสั่น
น้องเขาเป็นอะไรวะ
ศักดิ์สิทธิ์ ขอร้อง
เฮ้ยห้องถ้าเห็นเขาแบบนี้ก็แต่มันก็นานๆทีแหละ
หนูเปย์ของโลกบอกเลยว่าห้องนี้ไม้เป็นล้านนะ
เขาคู่เนี่ยสองขึ้นสองแถวตัดขึ้นสองแถวตัดเนี่ย
เขาเล่นกันเป็นล้านนะ ที่สุดการพันค่ะ พี่
เพราะเดี๋ยวพอมีตัวไหนไหลอ่ะมันจะไหลจัดเลยนะอุ้ย
ซุปเปอร์ขาว ซุปเปอร์ขาวของหนู
อุ้ยเฮ้ยเราได้ไพ่คู่นะนี่
เอาบาท พี
เราได้ไพ่คู่นี่5เข้าไหมนี่สวยดิ
่ ศักดิ์สิทธิ์
ตัดจริงทุกคนได้ไพ่คู่ด้วยบวกยับหวานเจี๊ยบ
จะไม่ลดแล้วเนี่ย แบงค์ 8 เพ3เงินมารถไปอะไรพี่เขาเล่นแดงกันเป็นล้าน เงินมารถไปอะไรเนี่ยพี่เจเขาบอกโอ้โหเบลใจจะขาดโอ้ยพี่มดจนได้กำลังจะทำค่ะเธอจะมาเงินอะไรเขาเล่นกันเป็นล้านแดงอ่ะ
หวานเจี๊ยบ ไปทุกคนไม่ใจร้อนนะ
โอ้โหเจ็บดีจนหนูไม่รู้จะว่ายังไง
ถ้าปกติแล้วผมทบแบบยับยับนะมันเล่นได้ 2,000 เนี่ยผมก็จัด 2,000
นะโมตัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะพี่เขาขอบคุณค่ะ
วันนี้รู้สึกว่าเรื่อยๆได้ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ชิวๆบวกก็ เกินเป้าแล้วนะเกินเป้า 10,000แล้วนะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะเธอ พ่อแม่สั่งเธอสาธุนะโมตัสสะ
วันนี้ไม่งอมนะไม่เหงานะ ทุกคน
user เราจะ
เอาเรื่องอยู่นะเขาแบบนี้
มาโหคือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์
อุ้ย
เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ตัดเหรอ โอ้โห
แบงค์5เพเจ็ดนะคะคุณบอกว่าเหนื่อยละ
ตัดนะ
น้ำเงินค่ะ เดือดเหนื่อยและมานี้พักสแป๊บนะคะ
นี่แหละทุกคนมันจะมีช็อตแบบนี้แหละ มันจะมีช็อตแบบนี้แหละ
เป็นล้านเลยนะพี่เริ่มต้นกันก่อนนะ
มันจะมีช็อตแบบนี้แหละ
มาอีกชิวกรุบกรุบ บาคาร่ามันมีหลุดบ้างพี่จ๋า แต่ทรงเนี้ย
อ๋อ ลงผิด
ไม่น่าจะปิงปองไหมเธอ
ไม่ปิงปองหรอก
ขอบคุณพี่คอฟด้วยนะบอกให้กำลังใจนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรหลุดไม้เดียวเดี๋ยวมันไปต่อได้พี่เชื่อใจอยู่แต่พี่อย่าหัวร้อน
ใช่ จัดไป
อย่าหัวร้อนขัดแบบไม่ดี
น้ำเงินขึ้นไป
มันไม่ดี มาพี่ชิวๆ ปึ๊บ
4
ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ
สวย
แล้วก็
โอ้โห9หลังทุกคน
ปึ๊บปึ๊บแบงค์9เพ2นะคะส้มแดง2แสนเลยเหรอเอาแดงปะ
9หลังนะทุกคน
ไม่เป็นไร พี่เซขอบคุณพี่เซก comeback นะคะเริ่มต้นกันมา
เราโดน 2ไม้ติดนะ
ต่อจากนี้ไป
ผมจะลองดูไม่เกิน 10,000 แล้วกัน
เอาเริ่มจะเปลี่ยน พี่มดบอกตุ๊บไม่เป็นไรพี่มดท่องไว้นะรอบไหนไพ่มันกำลังจะเปลี่ยนคอเราเล่นเบาๆได้เราเล่นเบาๆได้เพื่อรอให้คอไพ่มันแบบว่าไอ้สองไม้นะคะอาสู้ๆค่ะ ขอบคุณสปอนเซอร์
ทันไหมไม่ทัน
เฮ้ยเขาบอกว่าเบลล่าให้หนูนั่ง9 นาที
โอ้เสมอก็ไม่ทันคนดูเมื่อกี้ผมกดเสมอไม่ทันนะ
พอหนูกำลังจะแจกนี่ก็คือ
ปิงปองหรือเปล่าโอ้ย
ไม่ให้หนู
โอ้โห
พี่หนูมีอะไรจะบอก แบงค์5เพ0
แบ่งขึ้น
ตัดจ้ะ แดงชนะเธอมันไม่ค่อยจริงนะ
ไปทุกคน
พี่หนูมีอะไรจะบอกมันไม่ค่อยจริงนะ
ผมว่าโอเคแล้วแหละผมได้เท่านึงแล้ว 5,000งบมา
เริ่มตั้งแต่ตายยกตี
5,000 ผมก็จัดไป 5,000 กำไรนะ
ไม้เนี้ยเอา ตัดเงินแน่นอนหลัง
หวานเจี๊ยบไหม
นี่พลังสาย
โลภมากเดี๋ยวลาบหายเพราะเราเสีย 3ไม้ติดแล้ว
พี่ตอนนี้เราต้องกระตุกนะหนูเตือนนะคะเล่นเบาๆพอมันนิ่งหนูตัดเลย
ขอบคุณทุกพี่ๆทุกท่านนะครับที่รับชมผมจบนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เสี่ยหมีบาคาร่าด้วยนะครับ
แต่หนูว่ารอบนี้
บ๊ายบายไว้เจอกันทุกๆวันนะครับ
ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะเธอก็ตัด ไม่น่าแหละเลยหรอก